นี่มาพบกับสายชนอีสานลุ่มทุ่งใต้ครับผม วันนี้เรามา นี่ครับ ปักเบ็ดนะทานได้นะวันนี้นะ
ใช่ครับ
มาปักเบ็ด เบ็ดปลาก็ไม่รู้ปลาอะไรจะกินเหมือนกันเลย วันนี้ เหยื่อที่เราใช้ครับผมเหยื่อที่เราใช้กัน เหยื่อนี้อยู่ที่ต้นปาล์มครับผม เขาเรียกว่าเหยื่อด้วงครับผมนี่ครับเหยื่อด้วงครับผมเกี่ยวแบบนี้ครับผม นี่ครับ ประมาณนี้ครับผม นี่ครับ นี่ครับโอเคแล้วครับนี่ประมาณนี้ครับผม น้ำสวยนะภายในวันนี้น้ำสวยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
น้ำสวยครับผม เบ็ดก็ประมาณ10 ปาตาครับผม10 ปาตาแต่ไม่เยอะครับผม
พันหรือเปล่า
นี่ครับ กัน นี่ครับประมาณนี้ครับผม ไปต่อกันไหม
เราไปหมายต่อไปกันนะครับ
มาเลยครับนี่สวนปาล์มครับผม ต่อไปครับผม ตรงนี้ก็สวยนะมานั่นนะนี่
ใช่ใช่ใช่ครับโอ้ยไปที่ต้นไม้นู้นดีกว่าครับคุณสายชนสองตาเลย
ตรงนี้ที่สวย สวยครับ
น้ำแบบนี้น่าจะมีปลาครับ
มาใกล้ๆมาใกล้ๆอันนั้นมาใกล้ๆมาใกล้ๆดิ มาใกล้ๆดิ มาใกล้ๆครับนี่ครับเหยื่อด้วงมันอยู่ต้นปาล์มครับผมนี่ครับ เดี๋ยวเก็บแบบนี้ครับผม นี่ ปลาที่จะกินก็คงจะเป็นปลากด บ้านเรานะครับนี่ครับประมาณนี้ครับผม นี่ครับ
ตื่นมา
แบบนี้ ปลูกเลยครับ ปลูกเลยปลูกตามรากไม้ ทำง่ายๆครับผมง่ายๆเบ็ดเราทำง่ายๆครับ ปลูกเลยแล้วก็โยนเลย นอกเลย ตรงนี้ใส่สัก3 หลังครับผมประมาณ3 หลัง ครับน้ำก็ขุ่นวันนี้ครับผมน้ำดีครับผม น้ำสวยครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เดี๋ยวค่ำๆเราจะมาดูกัน สักครั้งหนึ่ง จะได้ผลไหม ค่ำๆก็มาดูอีกครั้งครับผม ตรงนี้เราต้องเอาของตาครับ เอาอีกตาก่อน ครับตรงนี้ตาก่อน ไปไหนกันไม่ขึ้นอีกนะ ครับน้ำวันนี้น้ำน้อยครับผม น้ำไม่เยอะครับวันนี้ สบายนะครับในคลองสบายเลยครับ เดี๋ยวดูแหละจะมีลุ้นไม่มีรู้กัน ไปเอาเดี๋ยวฝากไว้แค่นี้ครับ ช่วงค่ำ
ยาวเว้ย ออกมาปุ๊บนี่
ๆท่าเลยท่าเลย มึงไปเลย
เว้ย
ครับผม เรามาดูสองสามตาแล้วครับผม ตานี้น่าจะเป็นผลผ่านในบอกว่าน่าจะเป็นผลนะ
รู้ตัวอะไร
ตัวอะไรผ่านในลงไปดูดิ
เป็นมัดเจียก
ไม่ได้มัดอยู่งั้นแหละอยู่
เว้ยเว้ยอ๋อพดน้ำมัน
แกใส่เลยแน่นอนเนี่ยผมเส้นติดเอ็นมันเอ็นมันเอ็นมันฉุนอยู่
ไม่ปลายวะ มา
มันมาแกนี่ถ้ามันฉุนอยู่ยับอยู่ยับอยู่ แกเบ็ดเลย ครับผม เรามาดูตาที่หกใช่ไหมผ่านในนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ตาที่หกครับผมคืนนี้
ไม่รู้ตัวอะไรด้วยนะครับ
ไม่รู้นะมันดึงนะ มันดึงสายดึงนะ เดินลงไปเลยเดินตามมา ครับคืนนี้ สายชวนอีสานทุ่งใต้ครับผม มันอยู่ริมนั่นแหละอย่างเงี้ย
นั่นนะ
เฮ้ยเฮ้ย สับพัดแล้ว
เจ็บแล้วกูเจ็บเนี่ย
ลงไปครับลงไป โอ้ปลาปลาปลาผ่านได้ปลาปลา
แล้ว
ปลา สับตกครับเมื่อกี้ครับ
เจ็บหลักหูเลย
ครับตัวแรกที่จะได้ดูครับผม เป็นปลาครับผมเป็นปลาอะไรครับผม ปลาไหนบอกว่าปลาครับ เป็นตัวกับปลากดหรือเปล่า ปลาดุกไหม
กระดุก ดุกก็
ปลาดุกปลาดุกปลาดุกครับผม ตัวเล็กปลาดุกครับ ปลามาแล้วครับ
เจ็บหลักหู
ครับปลาดุกครับ ตัวใหญ่ครับผม
ตัวสวยด้วยนะ
ตัวสวยครับ แกะได้ไหม
ได้ครับ
อ๋อแกะได้แกะได้ครับผม ดูว่าจะเป็นสภาพน้ำนะ
นึกว่าใช่
ไม่ใช่สภาพน้ำครับผม ปลาดุกใหญ่ครับผม
เกี่ยวข้างนะ
ปลาใช่ไหม
มันเกี่ยวข้างนอกเลย
อ๋อ นี่ครับ ตัวใหญ่ครับผมตัวใหญ่ ครับตัวแรกของเราครับ
เจ็บอันตุกกู
หมายกันใช่ไหม
มันเล่นเหมือนกันให้ ในชาติร้อยกันนะ
พูดตรง พูดอย่างนั้น นะครับ ประมาณตาที่6หรือที่7นะครับผม เราไม่ได้ถ่ายดูครับ
ม่วงตอนนี้นะ
ครับผม เดี๋ยว ดูขึ้นไปครับ ดูขึ้นไปข้างบนครับผม นายอยู่นะครับผมโอเคครับ ได้มาหนึ่งตัวหนึ่งแต้มครับผม ไปครับผมต่อครับผมต่อครับ ครับ เช้านี้เรามาดูแบตครับเมื่อ คืนเรามาดูก็ได้ เป็นหนึ่งตัวครับผมหนึ่งแต้มครับ เช้านี้น้ำแห้งเยอะครับผม เรามาดูเบ็ดครับผม ช่วงเช้า ว่าเราจะมีอะไรกันบ้าง มีลุ้นกันไหม ครับผม นี่ครับ เมื่อคืนเราได้ไปตัวครับผม นี่ครับทางนี้ครับผม นี่ครับโอ้ พักครับผม น้ำมันเพิ่งมาครับผม ปลาคงจะไม่ขึ้นนาทีครับอาจจะไม่ขึ้นนาทีครับผม นี่ครับ มีอะไรหรือเปล่าสายตึงๆนี่ เอา ติดไม้ครับผม เอา เป็นทาแล้วครับ ครับเดี๋ยวครับให้ลงไปดูกันครับผม ตอนนี้ติดไม้แล้วครับไม่รู้จะมีปลาหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันครับผม ครับคราวนี้เราไม่เจอแต้มเลยครับผม ยังอีกประมาณ 3-4 ตาครับผม วันนี้เราไม่ได้เจอแต้มเลยครับเช้านี้ ไปข้างหน้าอีก3 ตาครับผม คงจะ คราวนี้คงจะไม่เจอกับตัวแล้วครับเพราะว่า น้ำมันน้อยครับผม น้ำน้อย ต่อไปอีก 3-4 ตาครับข้างหน้าเดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับ ประมาณ3 ตาครับผมที่ยังเหลือ ยังมีอยู่ น้ำมันน้อยครับเช้านี้ ฝนมันเพิ่งมาครับผมน้ำก็ไม่เยอะ ปลาคงจะไม่ขึ้นมาดีครับผม เราเลยไม่เจอตัวครับ ได้ไปเมื่อคืน1 ตัวครับ ปลาดุกครับผม ถ้าถึงยามมันขึ้นก็เป็นปลากดครับ ปลากดเหลืองครับผม เยอะครับปลากดเหลืองตัว เป็น2 โล 3 โลก็มีครับผม ครับ ไก่ปลาครับผม ไก่ปลาเยอะเราเจอไก่ปลาหลายตัวครับวันนี้ มันอยู่ ที่ริมคลองนี่แหละครับ ไก่ป่า นี่ครับ ไก่ป่าครับไก่ป่า ครับผม บินไปอีกตัวครับผมไก่ป่าครับ ไก่ป่าเยอะครับผม หลายตัวครับ น้ำน้อยครับผมก็วันนี้ก็ ฝากที่ไปเป็นเท่านี้ครับผม ใครถูกใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ฝาก คลิปอีสานลั่นทุ่งใต้ไว้ด้วยครับ วันนี้ก็ ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ